ครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับผม อ่ะครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคน อ่ะครับก็มาพบกับบ่าวจักษ์ พาลุยกันอีกแล้วนะครับก็ได้เวลามากู้ ตาข่ายดักปลานะครับทุกคนก็คืออ่าตาข่ายสิบเอ็ดเซ็นและก็เก้าเซ็นนะครับก็ครั้งก่อนก็คือสิบเอ็ดเซ็นกับเจ็ดเซ็นนะครับก็สิบเอ็ดเซ็นก็คือไม่ติดเลยนะครับก็ได้เจ็ดเซ็นไปปลานิลก็ สามสี่ ตัวนะครับวันนี้ก็อ่า มาลุ้นสิบเอ็ดเซ็นกับเก้าเซ็นกันนะครับทุกคนก็นี่ครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับทุกคนจากหัวนี่เลยแล้วก็ยาวไปสุดนู่นเลยนะครับสองหัวสองผืนนะครับจะได้ตัวหรือเปล่าจะสุดยอดไหมครับ พี่หลามไปลุ้นกันเลยนะครับทุกคน อ่ะ นี่นะครับทุกคนจากหัวไม้นี้นะครับจากหัวไม้นี้ยาวจนไปถึงฝั่งนู่นเลยนะครับถึงฝั่งนู่นเลยนะครับสองผืนสองหัว อ่ะไปลุ้นกันครับทุกคนอย่าให้เสียเวลา สองผืนขึงยาวไปเลยครับ รอบนี้ จะได้หรือเปล่า นะครับทุกคน อ่า อ่ะนี่ครับเดินลงน้ำนะครับทุกคน อ่า น้ำก็ลดลงไป อ่ะเยอะแล้วนะครับ น้ำก็ประมาณอ่าประมาณอกผม นะครับก็ลดจาก ที่เคยเคยลงดักก็ลดไปเยอะนะครับอ่ะนี่ครับถึงแล้วครับทุกคนหัวไม้ อ่ะตาข่ายยังอยู่ครับ อืมนี่ติด ไม้อยู่ครับทุกคน ติดไม้ไผ่ อ่ะทุกคน ติดหรือเปล่านะครับลุ้นกันครับ กัดนี้ก็คือสิบเอ็ดเซนนะครับ สิบเอ็ดเซน ถ้าติดสักตัวก็รู้เรื่องนะครับทุกทุกคน สิบเอ็ดเซน แต่ถ้าไม่ติดก็ ถ้าไม่ติดก็ไม่ติดนะครับทุกทุกคนจะว่ายังไงนะครับ แต่ถ้าว่าติดก็คือโอ้ แน่นอนนะครับทุกคน ถ้าไม่ติดก็คือไม่ติด เดี๋ยวข้ามมาฝั่งตะข่ายด้านนี้นะครับ ข้ามมาฝั่งด้านนี้นะครับทุกคน ฝั่งตาข่าย ติดหรือเปล่านะครับทุกคน สิบเอ็ดเซน รู้สึกว่านิ่งนะครับทุกคน ขนาดว่า เอา เนื้อมันลึกเลยครับทุกคน ตาข่าย นี่ก็คือความยาวก็คือสามสิบตา นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหยียบตาข่ายนะครับทุกคน อืม รอบนี้ผมเล่น สิบเอ็ดเซนสามสิบตานะครับ เนื้อมัน อ่ะ ไม่ติดเลยครับทุกคนตรงนี้ถ้าติดก็คือดิ้น สนั่นหวั่นไหวแล้วครับทุกคน อืม เพราะว่าถ้าติดก็คือปลาใหญ่แน่นอนนะนะครับ สิบเอ็ดเซน ไม่มีรอยเลยครับทุกคน ไม่มีรอย อาการว่าปลาจะติดเลยครับ สิบเอ็ดเซนใกล้จะหมดแล้วครับทุกคน ไม่ติดเลยครับสิบเอ็ดเซน ติดแต่ไม้ ติดแต่ไม้นะครับ ปลา ขนาดว่าผมเอาเนื้อตาข่ายลึกเลยครับทุกคน ไม่ติดนะครับ มี เก้าเซนนะครับ จากไม้นี้ ลุ้น เก้าเซนกันครับทุกคน ได้กินปลาหรือเปล่านะครับผม อย่าบอกว่าไม่มีปลานะครับทุกคน ไม่มีปลาเป็นไปไม่ได้ครับหมายแบบนี้ ก็ ยังไม่ติดสักตัวนะครับทุกคนสิบเอ็ดเซนก็ เหี่ยวไปแล้วครับไม่ได้เลยครับทุกคน เก้าเซนก็ ดูมา ก็เกินครึ่งเลยครับทุกคน ยังไม่มี อาการว่าจะมีปลาติด ลงเล่นน้ำอีกแล้วนะครับวันนี้ ไม่ได้ปลา ได้เล่นน้ำ อืมตรงนี้ทุกคนทุกคนอืม น่าจะลอยหลุดครับทุกคนดูครับ ลอยหลุดนะครับลอยเคลียว โอ้ยโอ้ยตาข่าย พันแบบนี้เลยครับทุกคน น่าจะมีปลาครับทุกคนตาข่าย พันแบบนี้หรือว่ามันหยุดหลุดไปแล้ว อู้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 น่าจะมีครับทุกคนโอ้โหตาข่าย พันเป็นเชือกอีกแล้วครับผม อือ มีครับทุกคนขาวๆอยู่ครับดูครับทุกคนขาวๆอยู่ครับผม ปลาอะไรครับทุกคนโอ้ยตะเพียนครับทุกคน ดูครับ นี่ครับผมปลาตะเพียน โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่หลาม หนึ่งแต้มหนึ่งตัวนะครับปลาตะเพียน เทนะครับ อือหือดูครับทุกคนตาข่าย พันหมุนติ้วติ้วติ้วเลย มีลุ้นอีกหรือเปล่าครับ ทุกคน ถ้าว่าตาข่ายมันไม่พันก็ ได้ตัวอีกหรือเปล่าแล้วครับทุกคน ก็ไม่ใช่ว่า ไม่มีปลานะครับทุกคนมีนะครับแต่ว่า นั่นนะครับ อ่า มันจะ โดนหรือเปล่า นะครับ ก็คือถ้าว่าโดนก็คือแต้มใหญ่แน่นอนนะครับตาข่าย อ่า ตาข่ายสิบเอ็ดเซนแล้วก็เก้าเซนนะครับ น่าจะไม่มีแล้วครับทุกคน ไม่มีก็ขึงไว้ต่อนะครับทุกคนขึงไว้ ค่อยมาลุ้นกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ อ่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับทุกคน ไม่ได้ อ่า เช้านี้ก็ค่อยลุ้นกันเช้าพรุ่งนี้นะครับ
อ๋อแต่ทำไมเขาไม่แปะล่ะ
อืมอันนี้ ทำไมครับทุกคน รอยหลุดนะว่า โอเคครับ อ่าครับทุกคนก็ มาดูผลงานกันนะครับที่ว่าได้จากการอ่าดูกัดครั้งนี้นะครับทุกคน ก็ได้กับข้าวนะครับทุกคนได้ตัวอ่านี้นะครับปลาตะเพียน หนึ่งแต้มหนึ่งตัวนะครับทุกคนก็น่าจะประมาณ อ่า ครึ่งกิโลนะครับปลาตะเพียนตัวนี้นะครับทุกคน ก็ได้อ่าเอาไปทอดนะครับ ทำทอดหรือว่าทำอ่าราดพริกก็ได้นะครับปลาตะเพียนหรือว่าเอาไปต้มเต้าเจี้ยวก็อร่อยนะครับปลาตะเพียนต้มทั้งเกล็ดเลยนะครับทุกคนหรือว่าทอด อ่าแช่น้ำเกลือแล้วก็ทอดนะครับหรือว่าทอดขมิ้นก็อร่อยนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้อง อ่ะ ลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็นี่ครับหนึ่งแต้มหนึ่งตัวนะครับทุกคนปลาตะเพียนเอา ลากันก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับพี่หลามมันมันเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนลากันก่อนครับผม ดูครับท้องฟ้า มามืดมาอีกแล้วนะครับ บนท้องฟ้า